ตำแหน่งแรกจากทั้ง เจ็ด ตำแหน่งใน Atomy ก็คือตำแหน่ง Sales Master โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sales Master คือสมาชิกที่อยู่ในระดับ Special Agent ที่มี พี วี กลุ่มสะสม สองล้านห้าแสน พี วี ขึ้นไปทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของตำแหน่ง Sales Master อยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาท จนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ผู้ที่รับตำแหน่ง Sales Master จะได้รับ Atomy Hemohim หนึ่ง ชุด Atomy Skincare System The Fame หนึ่ง ชุด และ Atomy Evening Care Four Set หนึ่ง ชุดครับ โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Sales Master ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดสิบ ท่านทั่วโลก ซึ่งจำแนกได้เป็น Global Atomy ครับ สองพันหกสิบเก้า ท่าน และประเทศไทย หนึ่ง ท่าน ขอเชิญทุกท่านพบกับ New Sales Master ครับ ครับนี่ก็คือก้าวแรกของความสำเร็จของธุรกิจ Atomy ของเรานะครับ และขอเชิญนะครับผู้จัดการ Atomy สาขาประเทศไทย คุณไลอันลีขึ้นบนเวทีเพื่อมอบ Mastership Promotion ครับ ประกาศนียบัตรฉบับนี้ให้ไว้เพื่อรับรองว่าสมาชิกตามรายนามข้างต้น มีความเหมาะสมและได้ผ่านการรับรองในตำแหน่ง Sales Master โดยการแนะนำผลิตภัณฑ์ Atomy สู่สาธารณะและได้สร้างให้เกิดกลุ่มผู้บริโภค โดยตำแหน่ง Sales Master จะได้รับ Atomy Hemohim หนึ่ง ชุด Atomy Skincare System The Fame หนึ่ง ชุด และ Atomy Evening Care Four Set หนึ่ง ชุดครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนะครับ อ่ายิ้มนะครับ สวยๆนะครับ สาม สอง หนึ่ง Atomy ครับ ขอขอบคุณผู้จัดการ Atomy สาขาประเทศไทย คุณไลอันลีด้วยนะครับ Thank you very much ครับ และเราก็จะมอบเวทีนี้นะครับให้กับ New Sales Master จิตราพีชพัฒน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่าน ว่าที่อิมพีเรียนทุกท่านสวัสดีนะคะค่ะดิฉันนะคะคุณครูเมี่ยงนะคะเด็กๆจะรู้จักกันว่าดรเมี่ยงนะคะก็คือได้ประกอบธุรกิจนะคะที่เกี่ยวกับ จินตคณิตนะคะก็ขยายสาขาไปทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าสาขานี่คือธุรกิจส่วนตัวคือบริษัทเป็นเจ้าของกิจการบริษัทโฟกัสคิดนะคะหลายท่านอาจจะมีลูกเรียนอยู่นะคะก็มีสาขาทั่วประเทศและก็ขยายไปอยู่ที่กัมพูชา ล่าสุดเพิ่งได้สมาชิกจากกัมพูชาเป็นผู้บริหารเจ้าของเรียนนานาชาติที่นั่นเป็นสมาชิกอะโทมี่กัมพูชาด้วยนะคะค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวยันเองเป็นนายกสมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติประเทศไทยมีเครือข่ายทั่วโลกกว่าสิบกว่าประเทศที่เราทำงานร่วมกันอยู่ก็คิดว่าอะโทมี่เป็น global จริงๆที่เราสามารถทำงานนานาชาติได้นะคะ เออจริงๆแล้วส่วนตัวเองวันนี้มีวงล้อที่ท่านประธานปาร์คอันกรินพูดถึงเนี่ยดิฉันมีวงล้อที่ใหญ่มาก ไม่ใช่บอกว่าเรามีร้อยล้านนะคะแต่ว่ามันเต็มทุกด้านแล้วค่ะเป็นล้อที่สามารถจะวิ่งได้ไกลแล้ววิ่งได้ ไปได้ทั่วโลกนะคะ เพราะว่ามีบ้านหลายหลังมีรีสอร์ทส่วนตัวที่ทำเป็นที่นั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่น้องที่ขึ้นมาแชร์ไปใช้ได้นะคะอยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ ไปใช้ได้เลยนะคะทุกท่านยินดีต้อนรับเราทำเป็นที่ปฏิบัติธรรมพิเศษให้อันนี้คือความฝันที่เราเอ่อไม่ได้เกิดมาเป็นคนรวย พ่อแม่ไม่ได้มีเงินมากแต่เราประสบความสำเร็จด้วยการสร้างมาด้วยตัวเองจริงๆเลยนะคะตั้งแต่เล็กๆขยันค่ะดิฉันจบปริญญาเอกทางด้านการศึกษานะคะก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีโอกาสทำธุรกิจเป็นพนักงานประจำแล้วก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ได้มีโอกาสแบ่งปันคือ ไปเป็นผู้อำนวยการอาสาที่โรงเรียนตะวันชัยวิทยาอยู่ที่โคราชนะคะเป็นโรงเรียนมัธยมเป็นโรงเรียนที่ฝึก ให้เด็กนะคะมีคุณธรรมเป็นหลักใช้เวลาเกือบสิบปีที่อยู่ที่นั่นคิดว่าชีวิตอย่างนี้คือชีวิตของคนเกษียณไหมคะ คือจริงๆมันคือใช่แล้วค่ะเพราะเราได้ทำงานความฝันของเราค่ะเพราะเราไม่ได้ทำงานคือเข้าใจเป้าหมายชีวิต เราเกิดมาเพื่ออะไรตายแล้วไปไหนอะไรคือเป้าหมายชีวิตอันนี้ชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ท่านประธานพูดถึงเนี่ยในแปดสิ่ง มีหมดแล้วเติมเต็มหมดแล้วนะคะมีรถหลายคันมีบ้านหลายหลังแต่วันนี้ทำไมมาทำอะโทมี่ เพราะว่าเรามีแล้ว แต่คนรอบข้างเราเขามีแล้วยัง เรามองไปดูที่ทีมงานเราที่เขาทำงานกับเราเจอโควิด ถูกสั่งปิด โรงเรียนเปิดสอนไม่ได้เจ็ดสิบสาขาวันนี้เรามีผู้บริหารตบมือให้ทุกท่านที่เป็นผู้บริหารดรเมี่ยงแล้วมานั่งในห้องนี้นะคะหลายสาขาอยู่ในห้องนี้ค่ะ ยันนี่เปิดโอกาสนี้ให้กับคนที่เริ่มทำงานจินตคณิตแล้วก็บางคนก็ได้ มีโอกาสส่งลูกเรียนหนังสือกำลังจะจบแต่มันไม่พอเพราะพอโควิดมาเป็นยังไงคะหยุดห้างปิด ยันมีสาขาอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้นแปดไปดูได้นะคะซีคอนศรีนครินทร์ชั้นสี่ ห้างต้องปิดเพราะโควิดค่ะเรียนไม่ได้ แล้วครูต้องกินไหมคะ ลูกของครูต้องกินไหมคะ หยุด พนักงานเราต้องจ่ายเงินเดือนเขาครึ่งหนึ่ง ประกันสังคมจ่ายให้ครึ่งหนึ่งพนักงานได้เต็มค่ะ แต่เราไม่เป็นไร แต่พอโควิดมาเสร็จยังไม่ทันไรเดี๋ยวมีอะไรอีก เดี๋ยวก็สงครามรัสเซียช่วงนั้นเราก็รู้สึกว่า ถึงไปซื้อที่ที่วังน้ำเขียวเพราะว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้น คือเป็นคนที่ไม่ฉีดวัคซีนนะคะเรามีที่ปลูกผักปลูกข้าวกิน ก็คิดอย่างนั้นแต่เราห่วงคนรอบข้างเราก็เลยใช้สินค้ามีสปอนเซอร์ที่น่ารักมาก นะคะจิตใจดีงามทั้งนั้นเลยทั้งทีมนะคะ มาก็บอกว่าเออลองใช้สินค้าพอเราใช้แล้วเราประทับใจ จริงๆรู้จักอะโตมี่วันที่เราจัดปฏิบัติธรรมค่ะ พี่เขาเอา skincare full set มาให้ ลองใช้แล้วใช้แล้วดีพอใช้ดีแล้วให้สินค้าดีนี่ ราคาไม่แพงนะคะสินค้าที่เราเคยใช้เครื่องชุดหนึ่งเป็นหมื่นแต่เราให้ตัวนี้มันใช้ได้ ลูกน้องเราใช้ได้ ยาสีฟันแท่งละสามสิบกว่าบาท ยาขอไปหลอดละสามสิบ สี่สิบกว่าบาทหลอดเล็กนะคะเพราะฉะนั้นเราประทับใจสินค้าทุกตัว แล้วก็มีความรู้สึกว่าสินค้าดีราคาถูกนโยบายบริษัทดีทีมงานน่ารัก สิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถจะทำให้ทีมงานของเราประสบความสำเร็จได้นะคะ ก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วต้องพูดตรงว่าเป็น Sales Master เนี่ยไม่ใช่ฝีมือแต่เป็นเพราะเรื่องของวงล้อเรื่องของการแบ่งปัน เพราะว่าดิฉันซื้อสินค้าอะโทมี่ถวายพระค่ะ ทั้งหมดมูลที่เดือนที่แล้ว สามแสน บาทนะคะ เพราะว่าดิฉันซื้อให้กับพระที่เป็นเจ้าอาวาสศูนย์สาขาทั่วโลกค่ะ ที่ดิฉันรู้จัก ดิฉันก็นิมนต์ท่านผ่านซูมมาอวยพรให้ นะคะให้คุณแม่ค่ะเพราะคุณแม่ติดเตียง แล้วก็เป็นระยะ palliative care แล้วกำลังจะอยู่กับพวกเราอีกได้ไม่นานเราก็อยากส่งบุญให้เขาเต็มที่ ก็เลยเปลี่ยนตรงนี้ เป็นบุญให้คุณแม่แล้วก็ดิฉันเชื่อว่าทีมงานดิฉันที่เข้ามาทุกคนในทีมดิฉันจะพาพวกเขาทุกคนไปสู่ Imperial ให้ได้ในอนาคตขอบพระคุณค่ะ